สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม 7บาปอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาลอง diane ตัวใหม่ครับอธิษฐานส่องประกายคำอวยพรของพระสุธา diane สีฟ้านะครับซึ่ง diane ตัวนี้เนี่ยเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ diane แล็กนาล็อกเพื่อนๆเพราะงั้นทีมในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเป็นทีมแล็กนาล็อกครับแล้วก็สำหรับน้อง diane นะครับผมก็จะใช้ให้มันตรง role นะผมจะไม่ฝืนนะบอกเลย เพราะถ้าฝืนเอา diane มาข้างหน้านะครับผมว่าทีมเนี่ยมันจะแสดงประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่นะครับพองาน line up วันนี้นะครับก็เลยจะมีเป็นเฮลจังประธานนักเรียนนะครับแล้วก็จะมีสเกลกับลุงเทียสีแดงครับโดย sup ตำแหน่ง4ของเราในวันนี้ก็จะเป็นน้อง diane ตัวใหม่ตัวนี้นะครับสำหรับน้อง diane ทำอะไรได้นะครับมาดูกันอีกทีเอกลักษณ์สมปรารถนาโดยปฐพีสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้องอัตลักษณ์แร็กนาร็อก 5% ต่อพวกพ้องคนดังกล่าวที่เข้าร่วมต่อสู้1คนนะครับอีกทั้งเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มอัตราเจาะเกราะ 30% แก่พวกพ้องอัตลักษณ์แร็กนาร็อกเป็นเวลา1 turn แล้วก็ยังช่วยลด damage ให้กับพวกพ้องอัตลักษณ์แร็กนาร็อกที่ได้รับ 5% ต่อเอฟเฟกต์ buff ที่ติดบนตัวพวกพ้องอัตลักษณ์แร็กนาร็อก1อันนะครับสามารถลดได้สูงสุดถึง 40% เลยครับเรียกได้ว่าน้อง diane นะครับมา sup แบบครบเครื่องมากเพราะว่าได้ทั้ง stat พื้นฐานแล้วก็ยังมีความสามารถในการลด damage ด้วยนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือได้ความถึกนั่นแหละแล้วก็ในส่วนของด้านโจมตีก็จะได้เจาะเกราะเพิ่มมาอีก 30% นะเพราะงั้นเดี๋ยวเราก็มาดูทดสอบทีมนี้กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะเล่นในโหมดสามัญเหมือนเดิมนะอาหารผมก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีไปเลยครับเพราะทีมเราเนี่ยมันตายยากอยู่แล้วนะมี เฮลจังประธานนักเรียนมันช่วยกันตายได้นะครับอีกทั้งต่อให้โดนเริ่มก่อนเนี่ยเราก็อาจจะลุ้นสเกลนะครับเคาน์เตอร์ส่วนได้อยู่นะถ้าทีมเขาถึกไม่มากพออาจจะบินเลยก็ได้นะพอแล้วก็มา3 2 1ไปครับ โอเคมาครับ เราได้เริ่มก่อนนะอันนี้ทีมทิสซันเทพสูรนะครับ ผมหวดไปเลยแล้วกัน2ใบครับแล้วก็ เฮลจัง โอเคไม่เข้าเท่าไหร่นะไม่เป็นไร พอ turn 2ผมกะว่าน่าจะไม่ได้ใช้การลุงเทียเยอะนะครับจะไปใช้การตัวอื่นโอเค โอเค Counter ครับ <laughs> เดี๋ยวเคียวด้าแตกเลย โอเคเรียบร้อยตัวที่2เดี๋ยวนะ <laughs> เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้บอกเลยว่ามันเร็วมากเอามาเดี๋ยวเราลุยเลยครับ ผมรวมเฮลจังนะ แล้วก็ฟันไปแล้วกันโอเค
見えます。はあ。
โห โคตรแรงนะครับ170,000นะตีหมู่ไม่ได้ด้วย ก็เดี๋ยวตาหน้าเรามีท่าหมู่น่าจะพอปิดได้อยู่นะผมว่าเรามีตั้งท่าด้วยถ้าเขาใช้การ์ดตีเนี่ยก็ ลาก่อน โอเคเกิดใหม่นะครับ
私が守る。ティンクルスター。
โอเคไม่ตายครับไปลาก่อน เรียบร้อยโอ้โหโคตรแรงนะครับโคตรแรง เอาไปปิดเกม ลาก่อน โอเค
私の国の民になってくれない？
โอเคมาครับรอบนี้เจอทิวสตันเทพอสูรอีกแล้วนะครับวันนี้เทพอสูรมาเยอะนะ ก็ไปเดี๋ยวรอบนี้เรา ลง tier 1นะครับเฮลจัง1เฮ้ยหรือผมเอาแบบนี้ดีกว่า รวมเฮลจังครับ ขยับขยับดีกว่า อันติมันมาได้ไง
手加減しない。
โอเคเกาะแตกด้วย perfect เลย เดี๋ยวลองดูว่า Counter เป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวนะ คือมันได้ความแรงเจาะเกาะอะไรมาใช่ไหมเดี๋ยว นี่มันเหมือนกับหลักสูตรตอนแรกอะ โอเค ไปครับ
見えます。
โคตรแรง
やってみましょうか。はあ。
ลาก่อน โอเคเกิดใหม่นะครับเดี๋ยวให้เขาฆ่าตัวตายแล้วกัน โอเคเรียบร้อยนะครับรู้แล้วเดี๋ยวตาหน้าผมจะลองกินเป็นอาหาร เพิ่มค่าพลังดูอยากรู้ว่าแค่เปิดก่อนเนี่ยมันจะปิดศัตรูได้เหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าผมไม่กินอาหารเพิ่มพลังโจมตีนะ
見えます。
โอเคเรียบร้อยครับไปตาหน้าครับ
残念だが、貴様の
โอเคมาครับฟิวชั่นเทพอสูรอีกแล้วนะครับเทพอสูรรัวๆเลยวันนี้เดี๋ยวลองดูว่า damage ยังพออยู่หรือเปล่านะ ไปครับ ผมใช้ลุงเทียก่อนดีกว่าเพราะว่ารอบนี้เราไม่ได้กินอาหารมานะ แบบนี้แล้วกัน ไม่ใช่ไปกินอาหารนี้เรากินเพิ่มค่าพลังมานะครับ แตกไหมก็แตกที โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวลองดูครับว่าศัตรูจะแตกหรือเปล่า ถ้าเกิดยังแตกอยู่นี่คือโหดมากเลยนะ ว่าไง <laughs> โอเค เฮ้ย ปกติเทพอสูร มันไม่แตกแล้วเปล่า ฮะ ผมเข้าใจอะไรผิดเหรอ โอเค ไปครับ เอาไงดีเอาไงให้ตาย แบบนี้แล้วกัน
見えます。
ลุงเทียก็แรงนะ อาวุธลุงเทียมานี่แบบลุงเทียแดงเก่งมากเลยอ่ะเพื่อนๆเก่งมากจริงๆ ตอนนี้ผมกลับมาชอบมากกว่าเขียวนะแบบเหลือเชื่อมาก โอเคเรียบร้อยครับ ไปปิดเกม อาก่อน เรียบร้อย
残念だが、貴様の負け。
มาครับตาสุดท้ายครับ เทพอสูร ทิตันอีกแล้วนะ <laughs> ทีมเดิมหมดเลยวันนี้ ก็ผมยังกินเป็นอาหารเพิ่มระดับค่าพลังต่อสู้อยู่นะครับไม่มี boost damage เพิ่มนะเดี๋ยวดู ว่าตายอีกหรือเปล่านะครับ ไปเลย3ใบไม่ต้องคิดมาก เพราะที่ผ่านมามันไม่มีอะไรให้คิดมากเท่าไหร่นะ โอเค ไม่แตกอ่ะแตกพอดีเกาะ โอเคศัตรูไม่เหลือเกาะแล้วครับ น่าจะเก็บได้อะ เนี่ย400,000ไม่รอดเพื่อนๆ400,000 คริสตัลโอเคเกิดใหม่ครับเรียบร้อย กดมาเราไม่ตายด้วยนะประเด็น มาเดี๋ยวเรา ฟันแบบแรงๆ ลองดูลุงครับ
見えます。
โอเคเรียบร้อย double kill นะครับ เรียบร้อยจบครับ ผมว่าคุ้มราคานะ DNA
が私たちの
<laughs> รู้สึกคุ้มมาก
運命。
อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปทดลอง DNA วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะเอาจริงคลิปนี้อาจจะทดลองอะไรมากไม่ได้นะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยเป็นทีมเดิมหมดเลยนะแต่ที่รู้ๆเนี่ยก็คือถ้าไปเจอทีมเทพอสูรทริสตันเนี่ยแล้วเราได้เปิดก่อนนะครับถ้าเราใช้น้อง DNA กับทีมแรงล็อกสเกล ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถตีซีซัวได้แล้วนะ turn แรกเพราะถ้าตีซีซัวเนี่ยเหมือนว่าจะแตกหมดเลยนะครับจากที่ลองในวันนี้นะซึ่งอันนี้ผมก็ลองทั้งกินอาหารเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ไม่ได้กินอาหารเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับศัตรูเนี่ยก็แตกอยู่ดีนะแต่ต้องบอกว่าตัวละครที่ผมใช้สเกลเนี่ยผมก็ปลดสุดเท่าที่ผมจะปลดได้นะก็คือพวก costume เนี่ยผมก็มีครบเกือบหมดแล้วนะครับเนี่ย
あなたのこれからの運命をお見せしましょう。
เหลือชุด Christmas ยังไม่ได้ซื้อนะเนี่ยผมตีบวกไปเท่านี้นะครับอ่ะ
あなたのこれからの運命をお見せしましょう。
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะเอาไว้เท่านี้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ。